สอนเล่น Hanying ครับผมมาแล้วได้อัพคลิปแล้ว เรามาเริ่มที่อาวุธกันเหมือนเดิมกับทุกๆคลิปนะ ประจำตัวของ Hanying นะครับจะได้ damage ธาตุรองเพิ่มเติมเป็น damage slash นะเราจะยังไม่ลงรายละเอียดลึกมากกับธาตุรอง แล้วก็พอเรามีเนี่ยเราก็ทำ resonance deadline timing นะเราก็จะสามารถวน ulti ได้ 2 รอบ แล้วเราก็จะได้เจาะเกราะมากขึ้น พร้อมกับได้เกจ ulti เต็ม เกจ ulti คืออะไร คือตรงนี้ครับ ถ้าเราไม่มีเนี่ยเราจะเก็บได้แค่2 stack นะ ถ้าเรามีจะเก็บได้ 3 เลย ต่อไปเป็น combo ครับผม เรามาดูตรงนี้กันก่อนเนะเป็นเกจข้างล่าง เกจข้างล่างเนี่ยทุกๆ action ที่เราออกนะยกเว้น ulti กับลูกแก้วเขียวเนี่ยเราจะได้ stack เนะ อันนี้ตีปกติก็ได้เหมือนกัน กดลูกแก้วแดงก็ได้ กดลูกแก้วสีเหลืองก็ได้เหมือนกันครับผม แล้วก็กดลูกแก้วฟ้าครับอันสุดท้ายก็ได้เหมือนกัน ลูกแก้วสีแดงนะพอกดแล้วเราจะใช้ลูกแก้วสีขาวข้างบนเนี่ยอย่างละลูกนะ ส่วนสีเหลืองเนี่ยกดแล้วจะได้ใช้ 3 ลูกเลยนะทีเดียว กลับกันนะครับ ตรง stack ulti ข้างล่างเนี่ยมันจะได้นิดเดียว พอเราเข้าโหมด ulti เนี่ยเราก็ต้องไปกดลูกแก้วสีฟ้าเพิ่มเพื่อเก็บเกจให้เต็มเนาะอย่างนี้ครับ เพื่อเก็บเกจ ulti ให้เต็ม แล้วเอาเกจ ulti เนี่ยมาใช้เพื่อเพิ่ม stack ครับผม ดังนั้นใช้ลูกแก้วแดงตามปกติก็ดีนะครับ ถ้าเราไม่ได้รีบเอาไปฆ่าบอสภายในเวลาแบบแป๊บเดียวใน Pain Cage เป็นต้นนะ ต่อไปลูกแก้วสีฟ้านะครับ ลูกแก้วสีฟ้าเนี่ยเอาไว้ใช้ได้ทั้งเติมเกจเครื่องดนตรีข้างล่างและเกจ signature ข้างบน ถ้าเกิดเราเกจ signature ไม่พอเนี่ยเราจะกด ulti แบบค้างไม่ได้นะสำหรับใครที่มี 2S เนี่ยเรากด ulti ไปได้เลยนะ มันจะใช้ลูกแก้วสีฟ้าอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็น S เดียวเนี่ย มันจะต้องกดก่อนเพื่อให้มี stack เนอะไม่งั้นคุณก็ต้องไปตีปกติเพื่อ gen ลูกแก้ว แล้วก็กดเพื่อให้มันมี Signature Energy พอในการ ulti ค้างเพื่อออกจากโหมดนี้แล้วไปวน rotation ต่อ แล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนที่เรามี stack ulti ถ้าเรากดลูกแก้วฟ้าเนี่ยมันจะหายแบบนี้ครับก่อนอื่น ผมกดให้ดูเห็นไหมคือมา2 stack กดลูกแก้วฟ้าปุ๊บ stack หายนะครับ ดังนั้นก็กดลูกแก้วฟ้าก่อนแล้วค่อย ulti เนอะถ้าพลังงานไม่พอ ต่อไปเป็นลูกแก้วสีเขียวเนอะหลังจากเราใช้ลูกแก้วสีขาวครบ6รอบแล้วเนี่ย มันจะมีลูกแก้วสีเขียวมาให้กด เอาไว้แจก debuff ให้มอนแล้วก็แจก buff เพื่อนร่วมทีม ถือว่าเป็นลูกแก้วที่ค่อนข้างสำคัญเนอะโอเค มาดูที่ combo ของ Hanying ก่อนเนอะขั้นแรกครับสลับตัวลงมา แล้วก็สแปมให้ครบ6รอบเลย จากนั้นกดลูกแก้วเขียวครับ แล้วก็กด ulti พอกด ulti แล้วให้เรากด QTE ไปด้วยนะ ทีนี้เราก็ spam ulti ไปเลย จนกว่ามันจะขึ้น ulti ให้กดอีกรอบนึงแบบนี้ แล้วเราก็กดค้างครับผม เรียบร้อยครับสำหรับ Hanying combo เล่นไม่ยากเนาะ ต่อไปเป็น combo ของการใช้ธาตุรองเนาะ ให้เราทำเหมือนเดิมครับ เรากด ulti แต่เปลี่ยนเป็นว่าเรากดลูกแก้วฟ้า แล้วกดตีปกติครับ Hanying จะแทงแบบเมื่อกี้ ต่อไปเป็น rank ของตัวละคร ก่อนที่จะพาไปดู rank เนี่ย อยากมาทำความเข้าใจคำว่าเจาะเกราะกับลดต้านทานกายภาพก่อน มาเริ่มที่เจาะเกราะก่อนนะ เกราะนี่ก็คือหลอดสีเหลืองใต้เลือดมอนนะ ต่อไปคือคำว่าลดต้านทานกายภาพ ก็คือมอนมันจะมีเป็น buff อยู่นะ แบบลด damage ความเสียหายทางกายภาพที่ได้รับอะไรอย่างนี้ เหมือนกับธาตุอื่นๆครับไฟน้ำแข็งมืดแบบเดียวกัน S5 เนี่ยเราจะได้ QT หลังกด ulti นะ ทั้ง ulti แรก ulti 2ได้หมดเลย สำหรับ Double S นะครับ อันนี้ค่อนข้างแนะนำเลย ตอนเราสลับตัวลงมาเราจะได้เกจกด orb เขียวเราจะ gen ลูกแก้วเพิ่มขึ้นนะ และที่สำคัญเลยคือเมื่อเกจไม่พอเห็นไหม มันจะใช้ลูกแก้วเองอัตโนมัติเลยครับ เอาลูกแก้วฟ้ามาเปลี่ยนเป็นพลังงานให้เลย แล้วก็มีบวกอื่นๆอีกนะครับสำหรับ 2S3 เนี่ยได้ลูกแก้ว 3 ลูกแล้วสลับตัวลงมา damage ร่างปล่อยผมก็คือหลังกด ulti รอบแรกนั่นเอง จะเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็เพิ่ม stack ธาตุรองให้ครับ ส่วน Triple S นะครับจะบวก damage แล้วเวลาเปลี่ยนตัวลง 3 วินะ แล้วก็บวก damage ulti พร้อมกับบวก การลดต้านทานกายภาพของมอนนะ ส่วนที่เกิน Triple S ไปเนี่ยก็จะเป็นบวก damage อย่างอื่นแล้วนะครับ บวก damage ulti บวก damage ลูกแก้ว บวกธาตุรอง แล้วก็บวก damage จาก core passive ครับ ต่อไปเป็น build นะว่าปั้นยังไง เซตที่ใช้ก็ตามนี้เลยครับผม มี 2 เซตให้เลือกใช้นะ แล้วก็ต่างกันตามระดับการลงทุนนะ ส่วน Resonance เนี่ยใช้ Deadline Timing เป็นอันดับหนึ่งก็ได้นะ เอามันเล่นได้หลายสถานการณ์ดี เรื่องทีมเนี่ย Hanying อ่ะมันไม่ได้มาแบบแทนเบียงก้าเลยแบบสักทีเดียวนะ เอามาเล่นด้วยกันซะมากกว่า มาเริ่มที่ตำแหน่ง support ของอลิสาก่อนละกันเนะอลิสาก็ปั้นตามนี้เลยครับผม ส่วนอาวุธของอลิสาก็ตามนี้เลยครับ ใครมีงบก็ทำ Resonance ได้นะ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน ไม่ได้มีงบขนาดนั้น ถ้าใครไม่มีอลิสาสามารถใช้เป็น Hanying A ก็ได้นะ ใช้เป็นลีฟไอลีฟ B ก็ได้ หรือเป็นลีฟ S ก็ได้สำหรับใครที่ใช้ลีฟ S เนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำไอลีฟนะ มันเปลืองทรัพยากร รอแลกอลิสาดีกว่า หรือว่าจะใส่เป็น support ทั้ง 2 ช่องก็ได้นะสำหรับใครที่ไม่มีเบียงก้าด้วยเหมือนกัน ซึ่งสล็อตของ support เนี่ย เราจะใส่เป็นเซตนี้ครับผม เซตนี้เลยนะทุกตัวเลย support ยกเว้นอลิสานะ สำหรับใครที่มีเบียงก้าเนะ เบียงก้าจะใช้เซตมีอยู่หลายเซตเลยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ตามนี้เลยนะลองกด pause แล้วก็อ่านดูนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้อมูลที่ผมเอามาให้เหมือนเดิมนะเหมือนกับทุกคลิปเลยว่าผมมาจากไหน ซึ่ง สำหรับใครที่ไม่มีเบียงก้าเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวอื่นแทนได้จะเป็นโรเซต้าหรืออัลฟาก็ได้นะ ต่อไปเป็น rotation ก็ เริ่มที่อลิสานะ เปลี่ยนมาเป็นฮั่นหญิง แล้วก็กด combo ครับ เอา ulti วน2รอบนะ พอเสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นเบียงก้าครับผม แล้วเราก็ combo ครับ เรา combo เบียงก้าประมาณรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นอลิสาด้วย แล้วก็ combo เหมือนเดิม combo ให้เรียบร้อย ฮั่นหญิงก็จะสลับตัวได้พอดีแล้วก็สลับตัวเลย อย่างที่บอกนะครับว่าฮั่นหญิงมันมี memory 2เซตนะ เริ่มที่คอตตี้กันก่อนใครที่ไม่มี Resonance Deadline Timing ของอาวุธเนี่ยแนะนำให้ใช้คอตตี้นะ สังเกตในวิดีโอก็คือตอนผมกด ulti อะ orb ฟ้ามันไม่ได้โดนใช้เลยนะก็แค่กด ulti แล้วก็ไปกด ulti ค้างได้เลยส่วนใครที่ใช้เซตแพตตันเนี่ย ต้องมี Deadline Timing นะเหตุผลก็คือ อันนี้เห็นไหม ผมกด ulti ปุ๊บมันไปกินลูกแก้วสีฟ้าด้วยรอบหนึ่ง ทำให้ใครจะเล่นเซตแพตตันเนี่ยต้องมี Deadline Timing นะมันจะได้ช่วย Gen Off ให้ ต่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงประจำตัวฮั่นหญิงครับ สัตว์เลี้ยงประจำตัวฮั่นหญิงมี skill แบบนี้ครับ เป็นหยุดมอน ใครที่ไม่มีงบก็ข้ามได้ครับแล้วก็ใช้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นที่เรามีไปก่อนได้นะไม่มีปัญหา เพิ่มเติม ของตัวฮั่นหญิง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมจะให้คือฮั่นหญิงเนี่ยเป็นแทงที่เก่งมากนะมันสามารถเจาะเกราะมอนได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วเดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขไว้ให้ เจาะเกราะรวมๆแล้วเนี่ยได้แบบ 100% เลย ฮั่นหญิงก็เป็นตัวที่ผมอยากให้เปิดนะมันจะยกระดับทีมกายภาพของคุณได้เยอะเลย แล้วก็เพิ่มเติมเบียงก้านะครับจะแจกฟรีในช่วงเมษายนพร้อมกับได้ skill Leap ทำให้สามารถตีเป็นธาตุรอง slash ได้นะแต่ตอนนี้ยังไม่มี Warzone Slash ให้เล่นเลย ใครที่ไม่ได้เปิดฮั่นหญิงสามารถใช้โรเซต้าแทนได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับพอถูๆถ่ายๆได้ แต่ว่าโรเซต้าเนี่ยต้อง Double S ขึ้นไปเนะมีประจำตัวแล้วก็ Leap ด้วย ส่วนเรื่องการเจาะเกราะเนี่ยโรเซต้าทำได้พอๆกับฮั่นหญิงเนะกลับกัน damage โดยรวมจะน้อยกว่าแล้วก็ตีเป็นธาตุรองไปได้เนะในอนาคตพอมีโซน slash เข้ามาเนี่ยโรเซต้าจะทำหน้าที่ได้ไม่ดีเท่าฮั่นหญิงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ คิดว่าข้อมูลครบที่สุดเท่าที่ผมหามาแล้ว ได้ใช้ได้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนเลยนะทั้งทีมกายภาพทั้งตัว Hanying เอง เหมือนเดิมครับผมจะทิ้งลิงก์ข้อมูลที่ผมเอามาให้นะ ทั้งของคนไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ